สวัสดีค่ะ ครั้งนี้นะคะ กลับมาพบกันกับรถมอเตอร์ไซค์คลาสสิกในตำนานอย่าง Interceptor 650 จากแบรนด์ Royal Enfield นะคะ สายคลาสสิกวินเทจเนี่ยต้องถูกใจกับคันนี้แน่ๆนะคะ ราคาเริ่มต้นคันนี้อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสามพันแปดร้อย บาทค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด หก สีนะคันนี้ ก็จะมีสีส้ม ดำ แดง เงิน ขาวแดง แล้วก็เงินประกายนะคะ เครื่องยนต์ หกร้อยสี่สิบแปด ซีซี นะคะ สองลูกสูบคู่ ท่อออกข้างสองข้างเลย ก็จะหล่อๆนิดนึงคันนี้ ใครชอบรูปทรงลักษณะรถที่มีการออกท่อคู่อย่างเงี้ย แนะนำเลยคันนี้ สวยนะคะ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด ลิตรนะคะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยหนักเปล่าๆแบบไม่ได้เติมน้ำมันอ่ะ จะอยู่ที่ สองร้อยสาม กิโลกรัมค่ะ ในส่วนของเบาะความสูงเนี่ยก็อยู่ที่ แปดร้อยสี่ มิลลิเมตรค่ะ ล้อซี่ลวดขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ มีระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลัง ในส่วนของจานเบรกเนี่ยก็เป็นจานเบรกแบบเดี่ยวทั้งหน้าและหลังเช่นกันค่ะ ยางหน้าขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ ส่วนยางหลังเนี่ยขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ ค่ะ คันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นรถที่ไม่มีตัวช่วยอะไรทั้งสิ้นนะคะ คุณต้องขับขี่ด้วยตัวของคุณเองและทักษะที่คุณมีนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่ง ถ้าพูดในมุมแบบการขับขี่ที่เราจะได้สัมผัสจริงๆนะคะ แล้วก็เราเนี่ยได้ใช้ทักษะของเราได้เต็มที่กับรถคันนี้เลย หน้าจอเป็นแบบอนาล็อกนะคะ เรือนไมล์คู่นะ สองกระบอกคู่กัน มีโชว์ไฟเตือนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบตอ่อน เอ บี เอส แล้วก็เกจน้ำมัน กิโลที่เราขับขี่ไปแล้วมีเท่าไหร่ Interceptor หกห้าศูนย์ คันนี้นะคะ อยู่กับกุ๊กมาระยะเวลา หนึ่ง เดือน สิ่งที่สัมผัสได้ขอพูดเริ่มเลยละกัน ในส่วนของการขับขี่ในเมืองนะคะ ด้วยรูปลักษณ์เขาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นรถที่ทรงใหญ่ใช่ไหม ดูเหมือนจะมุดยาก แล้วก็มีท่อคู่ออกขนาบข้างอีกสองข้าง จริงๆไม่ยากเลยนะคันนี้ ขี่ในเมืองง่ายมาก แต่ติดปัญหาสำหรับกุ๊กนะ ไม่รู้คนอื่นที่เขาขี่อยู่ปัจจุบันเป็นไหม ก็คือในส่วนของท่อคู่ออกข้างเนี่ย สองข้างเนี่ย ช่วงจังหวะที่กุ๊กต้องซอกแซก มุดตามซอกรถยนต์ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาต่างๆนานา ต้องกะระยะจากเดิมจากคนที่ไม่เคยขี่ท่อคู่นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่กุ๊กติดแค่นั้นเอง แต่พอขี่ไปหลายๆวันแล้วอะคือเราจะชินกับมันแล้วกะระยะได้อัตโนมัติ โดยไม่ต้องหันไปมองท้ายนิดนึงนะคะ ในเรื่องของความร้อนรถเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีนะคะ ไม่ร้อนอย่างที่คิด ทีแรกเนี่ยขี่คิดว่าคันนี้มันต้องร้อนแน่ๆ ด้วยความที่เปิดแฟริ่งโล่งมากนะคะ ปรากฏว่ากางเกงยีนตัวเดียวก็เอาอยู่นะ ถือว่าระบายความร้อนได้ดี แต่ก็ต้องให้ระวังเรื่องท่อไว้นะคะ อย่าไปโดนท่อก็พอ ต้องบอกว่ามีแอบโดนไปนิดนึงเหมือนกัน แต่ว่าโชคดีที่โดนกางเกง ไม่ได้ใส่กางเกงขาสั้นอยู่แล้วไง ก็เลยรอดไปค่ะ ท่อร้อนอยู่ การส่องสว่างของไฟรถเนี่ย ถือว่าสว่างนะคะ ไฟจ้าอยู่คันนี้ไม่ได้ดรอปในส่วนของการขับขี่ระยะทางไกลเนี่ย ต้องขอออกตัวเลยว่าทริปรอบนี้แทบไม่ได้ไปไกลเลยนะคะ ไปอย่างมากสุดแค่เท่าไหร่เอง ร้อยกว่าโล สองร้อยกว่าโลไปกลับนะคะ เนื่องจากสถานการณ์ช่วงนี้ด้วยที่เพื่อนๆทราบกันดีเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด ถึงแม้ว่าไม่ได้ขี่ไกลเกิน ห้าร้อย กิโลเมตรเนี่ย กุ๊กก็สามารถสัมผัสได้ในเรื่องของเบาะรถนะคะ อันนี้ขอพูดตรงๆเลย เรื่องเบาะรถแนะนำว่าถ้าได้มาแล้วก็โมใหม่หรือจะเปลี่ยนเบาะให้มันนุ่มขึ้นก็ได้ กุ๊กขี่ระยะสั้นๆยังรู้สึกว่าเบาะไม่ค่อยสบายนักนะคะ นี่ขนาดว่าปรับท่านั่งทุกวันในหนึ่งเดือนที่ขับขี่ผ่านมาเนี่ย แนะนำเลยว่าลองดูลองเปลี่ยนเบาะหรือบางคนอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบกุ๊กก็ได้ อันนี้ก็ต้องลองดูอีกครั้งนะคะ ในส่วนของคนซ้อนนี่ไม่รู้แน่นอนเพราะว่าไม่เคยได้ซ้อนคันนี้นะคะ ขี่เองคนเดียวนะคะ ไว้มีโอกาสซ้อนเนี่ยคงจะได้มารีวิวบอกเนาะ <laughs> ขำๆนะ ในส่วนของแตรรถคันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเสียงเหมือนแตรรถยนต์เลย ก็คือส่วนใหญ่ที่กุ๊กได้มารีวิวทุกคันเนี่ย บางคันเนี่ยจะเสียงแตรเบามากก็จะแนะนำให้เปลี่ยนแตรนะคะ แต่คันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เรื่องอัตราการเร่งเนี่ย สมรรถนะการขับขี่ของเขาเนี่ย กุ๊กประทับใจนะ อันนี้พูดจริงๆนะ พูดในการขับขี่ที่เราจะไม่ไปเปรียบเทียบกับรถรุ่นอื่นที่เราเคยเอามารีวิว คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่ขี่สนุกมากค่ะ อัตราเร่งทำได้ดี ไม่ขี้เหร่เลย แรงม้าคันนี้เขาให้มาที่ สี่สิบเจ็ด แรงม้านะคะ ไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไม่ได้น้อยไป แต่สำหรับกุ๊กอะ torque แค่เนี้ยกุ๊กไม่ได้รู้สึกว่าหนักหน่วงสำหรับผู้หญิงที่เคยขี่ผ่านมาหลายๆคันนะคะ ในส่วนของความเร็วรถเนี่ย กุ๊ก test ได้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ไม่มีอาการสั่น ซึ่งหลายๆคนที่ติดตามเรื่องรถของค่าย Royal Enfield มักจะมีคำถามนี้เข้ามาใช่ไหม ว่ารถสั่นไหม สำหรับคันนี้นะคะ สองสูบคันนี้ไม่สั่นนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ ไม่สั่น แล้วก็จากที่ทราบมาพี่ๆที่เคยขี่ test รุ่นเนี้ย เขาก็ขี่กันได้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็ยังไม่สั่นนะ Interceptor หกห้าศูนย์ เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่อาจจะโต้ลมนิดนึง เนื่องจากว่าเป็นทรงที่ไม่มีอะไรมาบังเราเลย ชิวเชลก็มีชิวนิดนึง ก็อาจจะต้องหมอบสักนิดหลบลมนะคะ แต่ต้องบอกว่าขี่สนุก ขี่สนุก เรื่องของการ control รถเนี่ย การเข้าโค้ง โค้งแคบ โค้งหักศอก โค้งกว้าง โค้งยาว โค้งต่างๆนานา ต้องบอกว่าเป็นรถที่ควบคุมได้ง่ายมาก จะมีความ smooth ในตัวนะ ช่วงจังหวะแบบเข้าโค้งหรือยูเทิร์นอย่างเงี้ย จากที่กุ๊กสัมผัสมาเน้นๆเลยนะ อันนี้ก็จะพูดให้ฟัง ว่าแบบขี่ง่าย ทีแรกคิดว่ามันไม่น่าจะขี่ง่ายว่ะ อารมณ์อย่างนี้เลยนะคะ ตอนที่เอารถมาตอนแรก แต่สุดท้ายแล้วพอได้ขี่จริงๆ เออ มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดสำหรับตัว Interceptor หกห้าศูนย์ เนี่ย ถ้าเพื่อนๆอยากไปลองคร่อมไปสัมผัสตัวจริง หรือว่าอยากทดสอบขับขี่ด้วยเนี่ย ก็สามารถไปที่ดีลเลอร์ทั่วประเทศไทยได้เลยนะคะ ของ Royal Enfield นะคะ ไปลองสัมผัสตัวจริงก่อนก็ได้ ยังไงก็ขอให้ฟังรีวิวกุ๊กเป็นอีกหนึ่งข้อมูลละกัน ว่าขี่มาแล้วเนี่ย เรารู้สึกยังไง แล้วก็ลองไปคิดทบทวนดูว่าเหมาะกับตัวเองไหม แล้วก็แนะนำที่สุดสำคัญเลยเนี่ย ก็คือให้ไปลองของจริงก่อนด้วยตัวเองนะคะ สำหรับใครที่สนใจคันนี้อยู่แล้วอ่ะ ก็ใครเป็นมือใหม่ที่จะมาเล่นรถแนวเนี้ย ต้องบอกว่า torque สำหรับเขาอาจจะรุนแรงสำหรับเขามือใหม่นะ ก็อยากจะให้ลองบิดทำความคุ้นเคยกันก่อน ในส่วนของถ้าเป็นผู้หญิงที่สนใจคันนี้ ก็มีแค่คำเตือนแค่ว่าอย่างเดียวคือ รถจะหน่วง หน่วงในที่นี้ก็คือตอนจังหวะยกรถเนี่ย มันเหมือนรถหนักนะคะ ให้ยกระวังนิดนึง แรกๆมันจะเวอร์ๆนิดนึง แต่พอถ้าใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้วอะมันจะเข้าที่แล้วก็ชินกับน้ำหนักรถนะคะ แต่พอขี่ไปแล้วรถจะเบา รถไม่ได้หนักอะไรค่ะ ขอขอบคุณ Royal Enfield Thailand ที่สนับสนุนรถเป็นสปอนเซอร์ในการรีวิวขับขี่ครั้งนี้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่ากุ๊กจะมีที่เที่ยวหรือว่ารีวิวรถอะไร รอติดตามกันได้บนเพจ Facebook ตะลอน Ride หรือที่ YouTube Channel ตะลอน Ride ค่ะ สวัสดีค่ะ